สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับวันที่แปดนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับเปิดวงอย่างเป็นทางการครับพี่น้องนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับนักข่าวทุกสำนักทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็กลุ่มปิดเนี่ยสนั่นอีหลีครับพี่น้องล่าสุดเมื่อคืนนี้ทะลุหมื่นไปแล้วนะครับ บอสบิ๊กก็บอกว่าหมื่นห้านะครับแล้วก็เราก็บอกอีกว่าถ้าเกินสองหมื่นมื้อนี้นะครับ บอสบิ๊กสิซื้อ ไอโฟน มาแจกอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับเอาลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับว่าจะเกิน สองหมื่น หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิน สองหมื่น สองหมื่น นะครับก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ในส่วนของกลุ่มปิดในวงการหมอลำเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าสถิตินี่นี่ยังไม่มีใครทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น หมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็ตามเถอะนะครับเท่าที่เบิ่งเนี่ยกลุ่มปิด หมื่นห้าพัน เนี่ยยังไม่มีวงไหนที่ทำได้นะครับพี่น้องนะครับส่วนมากอาจจะดู ออนไลน์นะครับคนเบิ่งอาจจะเกินอยู่แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มปิดถ้าซื้อเข้ามา หมื่นห้าพัน เนี่ยน่าจะยังไม่มีวงไหนที่ทำได้ในประเทศไทยนะครับ หรือแม้ถ้าเกิน สองหมื่น ใบขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเป็นสถิติใหม่ก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับเอาลองเบิ่งว่าเมื่อแลงเนี่ย จะถึงหรือไม่นะครับแล้วก็แขกรับเชิญนะครับเป็น ประธานห้างนะครับแล้วก็ บักตวนนะครับพี่น้องนะครับเอาหัวใจไซอิวกสิมาครับพี่น้องนะครับเมื่อแลงนะครับผู้ใดเป็นแฟนคลับประธานห้างเป็นแฟนคลับวง ในส่วนของวงประธานห้างนะครับแล้วก็ เพลงหัวใจไซอิวผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งกันได้ครับพี่น้องนะครับล่าสุดนี้สนั่นเลยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับแห่เข้ามา ในส่วนของต่างจังหวัดเริ่มเขาทยอยเข้ามาในขอนแก่นครับพี่น้องนะครับล่าสุดเนี่ยเหมารถตู้มาก็มีนะครับในส่วนของอ่า เอฟ ซี นะครับมาล้อเบิ่งนะครับแต่ว่า บอนบีก็บอกแล้วโพสต์มาบอกว่าถ้า วันนี้ฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็ฝนบ่ตกเนี่ยรับรองนะครับทุกคนเนี่ยได้สนุกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับพี่น้องนะครับหวังว่าช่วงเย็นฝนจะไม่ตกนะครับเพราะว่าฝนทั้งภาคอีสานนะครับขอนแก่น แถวๆนั่นเนี่ยฝนตกเยอะมากนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย ฝนตกดีเหลือเกินนะครับแถวชัยภูมิก็ตกขอนแก่นก็ตกครับเมื่อคืนนี้ก็ตกครับพี่น้องร้อยเอ็ดก็ตกนะครับแต่ว่ามื้อนี้เนี่ย อ่ารอเบิ่งครับว่าจะตกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นแหละครับหนุ่มอ๋องและข่าวสารข่าวดีข่าวด่วนมาบอกพี่บอกน้องเด้อนะครับทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ